ทุกคนหลังจากงานเทศกาลที่แสนวุ่นวายจบลง สวนหลวงร.9 ก็กลับมาเป็นพื้นที่แห่งการพักผ่อนอีกครั้ง แถมตอนนี้ยังสวยงดงามไปด้วยดอกไม้ รีบมาเลยค่ะ
ใครนะครับที่พลาดงานพันไม้งามปีนี้ อย่าเพิ่งเสียใจ เราจะแอบบอกว่ามาตอนนี้แหละ คือกำไรสุดๆ ดูดิทุกคน นี่สวนหลวงร9หรือสวนหลังบ้าน โล่งมากๆ
นี่นะ เธอรู้ไหม ถ้ามาตอนงานจัดนะ หันไปทางไหนก็เจอแต่คน ถ่ายรูปมาทีก็ต้องมานั่งลบคนออกให้เหนื่อยอีก แต่วันนี้คือ VIP มากแม่ ใครที่ชอบถ่ายรูป แต่ไม่ชอบความวุ่นวาย ลองแวะมาช่วงนี้นะคะ
เดินทางมาก็ง่ายมากๆครับ มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่าน ปักหมุดมาที่สถานีสวนหลวงร9ค่าเข้าตอนนี้แค่คนละ 10 บาทเท่านั้นเอง
แต่ไฮไลท์ของวันนี้ไม่ใช่แค่เดินดูดอกไม้นะคะแทนแทนเราจะไปเป็นกัปตันเรือเป็ดกันจ้า นั่งเรือเป็ดชิลๆ มองวิวดอกไม้ ลมพัดเย็นๆ จากกลางแม่น้ำ คือจุดไฮไลท์สุด unseen ที่ห้ามพลาดของที่นี่เลยค่ะ
ใช่ครับสำหรับค่าเช่าเรือเป็ดเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสนุกๆกับครอบครัวที่ต้องลองจริง ๆ ครับทุกคน
สรุปทริปวันนี้ของเราสองคนได้รูปสวยๆ เต็มเลยค่ะ มีวิดีโอดีๆ ไว้ลง story อีกด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการได้ออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัว มาเที่ยวเล่น เปิดประสบการณ์ในที่ใหม่ๆ ใช้เวลากับคนที่เรารักในตอนที่เรายังวิ่งเล่นสนุกกันได้ เรามีโอกาสแค่ชีวิตเดียว อายุ 24 ได้ครั้งเดียวครับ โลกมันกว้างกว่าที่คิด อย่ามัวแต่ติดอยู่ในหน้าจอมือถือ ออกไปใช้ชีวิตกันนะครับ